มันจะไม่จิตว่างนะจิตมันจะไม่ฟุ้งซ่านเพราะมันได้ทำงานไง นะมีเป้าหมายในชีวิตไง นะครับนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่มหาลัยต้องเข้าไป ร่วมดำเนินการนะครับ การดำเนินการใน โรงเรียนนักเรียนนั้นเนี่ยนะที่จริงของเราด้วยนะครับ จะต้อง ไม่ใช่แค่วิชาเป็นตัวเป้าหมาย แต่ต้องเป็นการพัฒนา อย่างบูรณาการทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สังคมเราสมัยนี้ศตวรรษที่ 21 ต้องการอย่างยิ่งเนี่ยก็คืออันนี้แหละครับศีลธรรมความซื่อสัตย์ต่อต้านคอร์รัปชัน นะครับ ต้องไปด้วยกัน ปัจจุบันนี้เนี่ยการศึกษาไทยเนี่ยเอาใจใส่อยู่เฉพาะ segment อันนี้นะครับ1 ใน 5เนี่ยคือปัญญา intellectual development โดยการเรียนวิชา แล้วตีความว่ารู้วิชาแปลว่ามีปัญญาซึ่งที่จริงไม่จริงนะครับ ไม่ใช่ mastery learning นะครับแค่เรียนวิชา นะครับ ต้องเรียนเพื่อ การพัฒนาทางอารมณ์ emotional development นะ social development spiritual แล้วก็ physical development ไปด้วยกันนะครับ นี่มาถึงประเด็นการสร้างงานผมย้ำอีกทีนะครับทุกมิติที่พูดเนี่ยจริงๆแล้วเวลาทำเนี่ยทำไปด้วยกัน ปนกันไปนะครับ การสร้างงานในพื้นที่เนี่ยได้พูดไปแล้วนะฮะว่าถ้าเรียนของจริง authentic learning นักศึกษานิสิตนักศึกษาส่วนหนึ่งจะเห็นลู่ทางเลยว่า ที่ทำเนี่ยที่ไปทำโปรเจกต์เนี่ยนะ เนี่ยเราทำมาหากินได้ นะในต่างประเทศ ผมไปกับอาจารย์ปิยวัฒน์เนี่ยผมตามอาจารย์ปิยวัฒน์ไปดูเนี่ยที่อังกฤษเนี่ย เขายุให้นักเรียนตั้งบริษัทนะท่านธิการ ยุให้นักเรียนตั้งบริษัทเป็น social enterprise นะฮะ มีเวลาแล้วก็วันหลังจะฝอยให้ฟังนะว่า มันได้จริงๆอ่ะ นะ โดยเฉพาะพวกที่มีพรสวรรค์บางอย่างนะครับ ฉะนั้นเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยก็หมายความว่าต้องมีการร่วมมือกับผู้ประกอบการในและนอกพื้นที่นะครับแล้วก็เนี่ยทำ KM ทำ R&D ยกระดับผลิตภัณฑ์นะครับหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็ตั้งสถานประกอบการใหม่ ตั้งสถานประกอบการนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมคิดว่าเรื่องการสร้างงานในพื้นที่เนี่ยจุดที่สำคัญอันนึงคือระบบทุนในพื้นที่ ทำยังไงจะมีการระดมทุน นะมา ตั้ง บริษัทหรือว่าทำมาค้าขายพูดง่ายๆทำธุรกิจแบบใหม่ๆ ในพื้นที่ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกเอาตัวอย่างมาให้ดูอันหนึ่งนะครับ มาถึงประเด็นอีกประเด็นนึงคือสร้างการเรียนรู้และความรู้ในพื้นที่ เป้าหมายคือเพื่ออาชีพที่ดีของผู้คนนะครับลองยกตัวอย่างนะครับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่เรามีคณะเลยใช่ไหมครับ นะครับสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อให้เกิดท้องถิ่นพึ่งตนเองจัดการตนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ นะ การที่ดูแลคนชราคนพิการ อันนี้ ท่านร่วมมือกับอบต.ใช่ไหม อบต.หนึ่งเนี่ย ตำบลหนึ่งเนี่ย มันจะมีคนแก่ซึ่งจะมีมากขึ้นและคนพิการ ตัวเลขนะครับเนี่ยเมื่อ2 วันนี้เองอาจารย์ประเวศเพิ่งบอกผมนะตัวเลขอยู่ประมาณ300ต่อหมื่น นะฮะ ถามว่าทำยังไงที่จะได้รับการดูแลทุกคน อย่างดี เห็นไหมฮะจัดระบบ การสร้างความเข้มแข็งชุมชนเนี่ยไปรวมไปถึงโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์สหกรณ์ร้านค้านี่ตัวอย่างนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องสภาผู้นำชุมชนเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเรื่องสภาผู้นำชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจมากนะผมตามอาจารย์ปิยวัฒน์เนี่ยไปดูที่สตูลนะแล้วเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจนะ การสร้างความรู้ในพื้นที่อีกอันนึงก็คือร่วมกันทำงานเนี่ยแหละทั้ง KMRD เนี่ยแล้วก็สื่อสารสังคมนะทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าการเรียนรู้เนี่ยคือการสร้างความรู้ การเรียนรู้นะที่แท้จริงนี่คือการสร้างความรู้จึงจะเกิด authentic learning นะครับ การสร้างการเรียนรู้และความรู้นั้นเนี่ยต้องเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบอาชีพ หมายว่าใครทำอะไร ต้องเรียนรู้อยู่เสมอ นี่คือหลักนะครับ แล้วก็ในกลุ่มชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็รวมกลุ่มกันเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์ให้ดูนะครับแต่ตัวอย่างที่สตูลที่เราเพิ่งไปเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อาจารย์และนักศึกษาเข้าไปทำหน้าที่เป็น facilitator learning facilitator นะเชื่อมความรู้ปฏิบัติเข้ากับความรู้ทฤษฎีแล้วก็ เชื่อมกับสู่ไอ้ศูนย์ที่มีความรู้ทางวิชาการที่เราไปดูที่สตูลเนี่ย สตูลเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชายทะเลนะชาวบ้านนี่ก็ทำประมงชายฝั่ง นะมันมีหน่วยราชการน่ะมันมีศูนย์ไอ้ประมงชายฝั่งของราชการนะครับศูนย์ไอ้อะไรป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแลป่าอะไรเงี้ยพวกนี้มีความรู้เยอะ นะแต่มันไม่เชื่อมโยงกับชาวบ้าน นั้นถ้ามหาลัยหรืออาจารย์นักศึกษาเนี่ยเข้าไปเชื่อมโยงหน่อยเนี่ยเขาก็ แต่สามารถที่จะเข้าไปใช้ความรู้ของศูนย์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยผมไปยุให้มูลที่เข้าขวัญที่สุพรรณเนี่ยเขาทำเรื่องในโรงเรียนชาวนา ก็คือทำ KM ชาวบ้านนะครับที่จากการทำนา เขาก็พาไปเนี่ยดูที่มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนบ้างไปดูที่ศูนย์ อะไรเกี่ยวเรื่องเกษตรของกระทรวงเกษตรนั่นแหละ แต่ตามธรรมดาเนี่ยชาวบ้านเข้าไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แล้วไอ้คู่มือนะเกี่ยวกับเรื่องแมลงในแปลงนาเนี่ยกระทรวงเกษตรทำอย่างดีเลยแต่ชาวบ้านไม่เคยใช้ได้ไม่ใช้ไม่เป็นแต่พอเอามามี facilitator เข้ามานะครับไปจับแมลงมาดูกันมาแยกแยะทั้งหลายชาวนาเข้าใจเลยว่าโอ้ที่ แมลงเยอะแล้วก็ไอ้บริษัทขายยาฆ่าแมลงมันยุให้เห็นแมลงต้องฉีดเนี่ยพอมาดูแล้วนี่ไม่ต้องฉีด ทำไมไม่ต้องฉีดแมลงตั้งเยอะ แมลงตั้งเยอะนั้น 90% เป็นแมลงดีดียังไงดีไม่กินข้าวไม่กินต้นข้าวแต่กินแมลงตัวอื่น เห็นไหมครับไม่ต้องฉีด อย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้จะเข้าถึงแหล่งเหล่านี้ได้เข้าใจเหล่านี้ได้ชาวบ้านต้องการ facilitator เพราะชาวบ้านไม่มีปัญญาที่จะเข้าไปเจรจา นะครับแต่ต่อไปก็คงดีขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ สตูลนี่ก็มีพี่เลี้ยง ของอาจารย์ปิยวัฒน์เนี่ยนะฮะ ก็ไปอยู่ของอาจารย์ศิลพรด้วยนะฮะ นั้นเรื่องการเรียนรู้สร้างความรู้เนี่ยต้องเชื่อมโยงกับ real sector real sector แปลว่าก็สถานประกอบการทั้งหลายสถานประกอบการทั้งหลายในที่นี้หมายถึงรวมทั้งหน่วยราชการด้วยนะรวมทั้ง NGO ทั้งหลายเนี่ยใครทำงานอะไรเนี่ยเป็น real sector แล้วก็การเรียนก็จะเป็น authentic learning เข้าไปเชื่อมโยงกับเขานะครับ นั้นมาถึงประเด็นอีกอันนึงคือเครือข่ายการพัฒนา ก็คือความร่วมมือในพื้นที่ทั้งหมดแหละนะที่จะพัฒนาสารพัดด้านเลยนะสิ่งที่ต้องไม่ลืมคือพัฒนาทุนนะ ในพื้นที่เนี่ยมีทุนไม่ใช่น้อยนะครับ ต้องมีการพัฒนาทุนเพื่อไปสู่การประกอบการใหม่ๆนะของคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงคือพัฒนาตลาด นะที่เราไปดูที่พัทลุงเนี่ยมีหมู่บ้านหนึ่งทำ ปลูกผักปลอดสารพิษ พอเราซักบอกว่าเอาไปขายที่ไหนเราตกใจเลย ส่งออกมาเลเซีย ส่งไปตลาดหัวอิฐที่นครถ้าคนที่รู้จัก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะตลาดหัวอิฐเนี่ยเป็นตลาดมหัศจรรย์นะครับใจมโหฬารเลย นะแล้วก็สินค้าไปจากทุกสารทิศไปจากอีสานก็มีไปจากทางเหนือเราก็มี นะครับนั้นเขาสามารถที่จะส่งไปแล้วเขาบอกเลยนะครับ ผู้หญิงมุสลิมทำนะครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีคนมาซื้อถึงที่เนี่ยไม่ได้ราคาโดนกดราคาเดี๋ยวนี้เขาขายเป็น นะเขารู้ว่าตลาดอยู่ที่ไหน เขาส่งขายส่ง นะแล้วก็ได้ราคาดี อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเป็นเรื่องของเครือข่ายการพัฒนาที่ ช่วยทำให้มีการแสวงหาโอกาสใหม่ๆนี้ได้นะครับ เครือข่ายการพัฒนาเรื่องเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะที่เรียกว่าจับจิตจับใจผู้คน หา partner ได้ มากมายนะครับได้ เรื่องเยาวชนจิตอาสาเรื่องผู้สูงอายุส่งเสริมสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่ในพื้นที่หมดเลยนะเพียงแต่ว่าทำยังไงที่จะเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายนะแล้วก็นำไปสู่การมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการเป็นผู้ประกอบการ เห็นไหมครับตรงนี้เรามักจะติดว่าพอทำแล้วก็จบทำแล้วก็สบายใจเราได้ไปช่วยแล้วจบไม่ต้องไม่ใช่อย่างนั้น ต้องทำแล้วต่อเนื่องแล้วมองเห็นโอกาสใหม่ๆนะไปสู่การทำธุรกิจแบบ Social Entrepreneur นะครับนี่คือหัวใจที่ มหาลัยน่าจะเข้าไปทำได้นะครับเป็นเรื่องของยุคสมัยใหม่ ที่มาถึงประเด็นสุดท้ายคือความยั่งยืน และกลไกการทำงานระยะยาวที่ผมเขียนผิดนะครับของท่านเนี่ยเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งคณะนะครับ นะแล้วก็ในการที่จะทำเนี่ยต้องมีตัวช่วย ก็คือ partner ทั้งหลายในที่อยู่ในพื้นที่หรือนอกพื้นที่ของท่านตัวช่วยอันนี้คือสกว อย่างนี้นะครับจริงๆแล้วก็อาจจะมีได้อีกเยอะแยะเลยแม้กระทั่ง ธุรกิจก็น่าจะได้นะครับมหาลัยน่าจะฉลาดพอที่จะร่วมมือกับแม้กระทั่งธุรกิจใหญ่ๆในรูปแบบที่เป็น Equal Partnership ที่ไม่โดนเขาเอาเปรียบหรือหลอกอย่างเงี้ยได้นะก็เป็นการช่วยให้ชาวบ้านสามารถที่จะ มีโอกาสที่จะร่วมมือนะแล้วก็ทำงานกันในระยะยาวได้ ทีนี้กลไกทำงานระยะยาวในที่นี้หมายถึงของมหาวิทยาลัย นะของมหาลัย ส่วนที่สำคัญก็คือต้องเข้าไปอยู่ใน KPI แล้วก็ Performance Appraisal ของบุคคลและหน่วยงานเป็นข้อตกลง นะว่า มีอย่างนี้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 นะครับ แล้วก็ที่ Workload และ Reward System ที่พูดไปแล้วจุดที่สำคัญอีกอันคือปรับหลักสูตรครับ เป็นไปได้ไหม หลักสูตรว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่มีนักศึกษาใน100 คนของหลักสูตรเนี่ยมีนักศึกษาอยู่2 คน นะที่มันบ้าเหมือนไอ้พอฟาร์เมอร์กับจิมคิมเนี่ย บอกเขาขอ 50% ไปทำงาน นะแต่ทำงานไม่ใช่ทำงานเฉยๆนะครับ ทำงานแล้วมี loop ของไอ้4อันเนี่ย ของ adult learning นะซึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็น general learning อยู่ด้วยหมายว่าไปทำงานเนี่ยความรู้เชิงทฤษฎีก็ก้าวหน้า นะครับ ได้ไหม หลักสูตรเปื้อนไหมเอื้อไหม นอกจากเอื้อแล้วเนี่ยอาจารย์สามารถหนุนเขาได้ไหม แต่ไอ้จิมคิมกับไอ้พอฟาร์เมอร์เนี่ยอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ มันบ้าพออ่ะสองคนนะแต่อย่าลืมนะครับมันเป็นนักเรียน grad นะครับมันจบปริญญาตรีมาแล้วสองคนนี้ นะครับแต่ของเราเนี่ยถ้าคนเรียนปริญญาโทเอกเนี่ยผมคิดว่า จะ mature นะแต่ผมว่าเด็กปี3ปี4ก็น่าจะทำได้นะครับ แล้วก็หน่วยงานการมีหน่วยงานเข้าไปดูแล นะครับเข้าไปดูแลที่จะในที่สุดแล้วเนี่ยเกิดความร่วมมือแล้วก็เกิด เป็นการ organize ขึ้นมาเป็นบริษัทอะไรอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วเนี่ยนะครับ เอาตัวอย่างของจริงมาให้ดู เป็นตัวอย่างของการตั้งบริษัทเพื่อทำ Social Enterprise นะเป็นบริษัทประกอบการทางสังคมชื่อว่าบริษัทจันทบูรณ์รักดีนะครับ บริษัทจันทบูรณ์รักดีไปทำงานที่พัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบุรี นะเป็นชุมชนที่อายุกว่า100 ปี และมีคนที่มีชื่อเสียงอยู่หลายคนนะครับคนที่ผมจำได้ก็คือหลวงประกอบนิติสาร พวกผมเนี่ยยังทันชื่อเสียงท่าน นะเป็นนักกฎหมายที่เป็นคนดีมาก นะทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองเยอะบ้านท่านอยู่แถวเนี้ยนะท่านเป็นเด็กที่นี่ ท่านก็ตายไปนานแล้วนะครับ บริษัทนี้ มหาวิทยาลัยคือสถาบันอาสมศิลป์ ลงหุ้น ตั้งบริษัท นะเพื่อทำงานมหาลัยอาสมศิลป์เนี่ยสถาบันอาสมศิลป์เนี่ย ความชำนาญเขาคือเป็นสถาปนิกนะครับ เป็นสถาปนิกเพื่อชุมชนนะเพื่อง่ายๆนะเพื่อ การอนุรักษ์นะ แล้วก็อีกอันนึงคือเขามีโรงเรียนรุ่งอรุณ นั้นเขาก็จะเก่งทางด้านการศึกษาทางเลือกนะ เป็นการศึกษาที่ฉีกแนวออกไป นักศึกษาของเขาเนี่ย ผมก็จะได้ทุนนะคือนักศึกษาของอาสมศิลป์เนี่ย ได้เงินเดือน สถาบันอาสมศิลป์เนี่ยนักศึกษาไม่ถึง200คนเนาะ นะนักศึกษาจำนวนหนึ่งเนี่ย จะ พูดง่ายๆคือทำมาหากินจากการเป็นนักศึกษา ก็คือรับงาน แต่มหาลัยเนี่ยจะไปรับงานให้มหาลัย นี้เนี่ยมีหลายบริษัทนะ บริษัทหนึ่งเป็นบริษัทสถาปนิก นะ งานที่คนจะรู้นะครับที่เขาได้เนี่ยคือประกวดแบบ